แฉสนั่นเลยค่ะเจ้าชายแฮร์รี่จนตรอกนะคะอยากจะหวนคืนราชวงศ์อังกฤษค่ะแต่ว่าโดนเมแกนพระชายาเนี่ยโกรธจัดนะคะเพราะรู้ว่ามีการโทรติดต่อกับเจ้าชายวิลเลียมค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่กำลังโดนซุบซิบนินทาแล้วก็หลายๆคนสนใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าชายแฮร์รี่บอกว่าหลังจากที่ถูก Spotify สะบั้นดีลแล้วเนี่ยเจ้าชายแฮร์รี่เองก็เกิดอาการตื่นตระหนกค่ะรวมถึงวิตกกังวลต่ออนาคตในอเมริกาจนเกิดความคิดที่อยากจะบากหน้าไปพึ่งพาร่มเงาของราชวงศ์วินเซอร์ด้วยด้วยการที่โทรศัพท์ไปขอหย่าศึกค่ะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องบอกว่านิตยสารรายสัปดาห์แนว Gossip ค่ะก็คือเป็น Gossip in Touch นะคะอยากกระตุ้นให้คนอ่านเนี่ยอยากอ่านขึ้นมาอยากให้คนเนี่ยเอ้ยอยากจะรู้ว่าความคืบหน้าเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะคือเป็นความคืบหน้าของ ดยุค แล้วก็ Duchess ค่ะซึ่งหลังจากที่เพิ่งจะมีภาพจูงมือกันนะคะด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างจะมีความสุขเบิกบานนะคะออกจากคอมเพล็กซ์สำนักงานแห่งหนึ่งในซานตาบาบาร่านะคะเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะเพื่อเป็นเพียงการกลบเกลื่อนหลังจากที่เพิ่งสูญเสียรายได้กว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ค่ะในการดีลธุรกิจกับ Spotify นะคะเพราะว่าเอาจริงๆนายทุนเขามองว่าพวกพอดแคสต์ของเมแกนเนี่ยไม่ได้มาตรฐานตามที่คาดหวังไว้แล้วยังโดนแขกร่วมงานบางคนเนี่ยเขาออกมาแฉด้วยนะคะว่าถ้าไม่ใช่เซเลบหรือว่าไม่ใช่คนดังมากๆอะนะคะเมแกนเองเนี่ยจะไม่สัมภาษณ์เองแต่ให้ทีมงานเป็นคนทำแล้วเธอเนี่ยก็จะมีการมาลงเสียงเอาทีหลังค่ะข่าวนี้นะคะยังคู่ขนานไปกับข่าวที่ทั้งคู่เนี่ยต้องมีการคืนกุญแจตำหนักเอ่อ Frogmore Cottage ที่จะทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่มีที่พำนักในเขตพระราชฐานวินเซอร์อีกต่อไปในกรณีที่กลับไปยังสหราชอาณาจักรนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าแหล่งข่าวเนี่ย เขาบอกว่าภายใต้หน้ากากที่เหมือนจะไม่สะทกสะท้านหรือว่าเหมือนจะไม่แยแสโลกนะเนี่ยแท้จริงแล้วนะคะเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยเกิดอาการตื่นตระหนกอย่างมากๆเลยแหละค่ะทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของอนาคตพระองค์กับชายาในอเมริกาด้วยมันเหมือนกับฟองสบู่เอ่อแม็กซิแตกใส่หน้าเลยนะคะคนในวงการหรือว่าคนในวงใกล้ชิดเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้าชายแฮร์รี่นะคะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าการที่ตัวเองตัดสินใจแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่ที่จากอังกฤษมานะคะแล้วถึงขั้นมีการปรึกษาเมแกนเรื่องที่จะหวนคืนลอนดอนด้วยรวมถึงกลับไปอยู่กับราชวงศ์เหมือนเดิมนะคะแล้วต้องบอกว่าแหล่งข่าวค่ะบอกว่าเมเมแกนเนี่ยโกรธจัดเลยนะคะเมแกนโกรธจัดมากๆเลยแล้วก็มีการใช้ถ้อยคำรุนแรงหลังจากที่รู้ว่าเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยโทรศัพท์ไปหาเจ้าชายวิลเลียมพระเชษฐานะคะที่มีการบากหมางกันเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยยอมรับว่าได้มีการโทรศัพท์ไปหาเจ้าชายวิลเลียมจริงๆเพื่อขอสงบศึกแล้วก็บอกด้วยว่าพระองค์กับพระชายาเนี่ยอยากจะกลับไปที่ลอนดอนเพื่อทำงานรับใช้พระเจ้าชาญพระบิดานั่นเองค่ะต้องบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นทางฝั่งของเจ้าชายวิลเลียมเขาก็อึ้งสิคะอึ้งว่าเฮ้ยด้วยความที่คาดไม่ถึงเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องเนี่ยมันเลวร้ายลงเรื่อยๆค่ะนับตั้งแต่โอ้โห แม็กซิสเนี่ยมันมีเรื่องขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องที่เจ้าชายแฮร์รี่นะคะกล่าวหาเจ้าชายวิลเลียมว่ามาทำร้ายพระองค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะในระหว่างที่มีปากเสียงกับเรื่องเมแกนเนี่ยคือเจ้าชายเขาก็บอกว่าเออเนี่ยกล่าวหาพระเชษฐาว่าหยาบคายอย่างนั้นอย่างนี้ดื้อรั้นแล้วก็ยั่วโมโหซึ่งแหล่งข่าวระบุด้วยนะคะว่าเจ้าชายวิลเลียมเนี่ยไม่ได้ตอบรับข้อเสนอนะคะแล้วก็เพียงแค่บอกว่าขอคิดดูก่อนเท่านั้นแหละค่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อแม้ว่าจะประสบความสำเร็จในซีรีส์สารคดีแฮร์รี่แอนด์เมแกนเนี่ยซึ่งมีเนื้อหาโจมตีราชวงศ์อังกฤษที่ทำให้ Netflix นะคะกับหนังสือเอ่อจะเป็นหนังสือแพรเนี่ยทำยอดขายถล่มทลายก็ตามแต่ว่าเจ้าชายแฮร์รี่กับพระชายาเนี่ยก็สูญเสียความนิยมในอเมริกาลงเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะหลังจากที่ถูกบินซัมเมอร์ ซี อี โอ ของ United Talent Agency นะคะวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาค่ะบอกว่าเมแกนเนี่ยไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการใช้เสียงนะแล้วก็ไม่มีทั้งพรสวรรค์รวมถึงพรแสวงด้วยถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ซัสเซ็กเองเนี่ยอาจจะไม่เหลือทางเลือกแต่ต้องกลับสหราชอาณาจักรสถานเดียวแหล่งข่าววงในบอกว่าอันนั้นคือแผน B ค่ะที่เจ้าชายแฮร์รี่จะต้องเลือกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะขึ้นอยู่กับทางราชวงศ์ด้วยนะคะว่ายังอยากจะรับทั้งคู่กลับไปหรือเปล่าแต่ให้เหลือแสงสว่างแค่จุดเดียวที่ปลายอุโมงค์นะคะแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพระเจ้าชาญเกิดใจแข็งและเซโนค่ะ